โรงเรียนร่วมจิตประสาท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนร่วมจิตประสาท
โรงเรียนร่วมจิตประสาท ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่ง หมู่ หก ตำบลบึงคอไห อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี อยู่ในโครงการด้วยรักและห่วงใย ตามโครงการพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเยี่ยมโรงเรียนร่วมจิตประสาท มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีภาวะผู้นำ ครูใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ผู้บริหารเสริมสร้างกำลังใจ ผู้ปกครองและชุมชนให้ความร่วมมือ ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจของโรงเรียนร่วมจิตประสาท หนึ่ง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามเกณฑ์มาตรฐาน สอง พัฒนาครูให้จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเป็นครูมืออาชีพ สาม พัฒนาการบริการจัดการอย่างเป็นระบบ และยึดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ พัฒนาให้โรงเรียนเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ และ ห้า พัฒนาอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ และมาตรฐานส่งเสริมเพื่อยกระดับคุณภาพของสถานศึกษา เป้าหมาย หนึ่ง ผู้เรียนมีภาวะผู้นำในตนเองและในผู้อื่น สอง ครูใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนการสอน สาม ผู้บริหารเป็นผู้นำองค์กร เสริมสร้างขวัญกำลังใจ สี่ ผู้ปกครองและชุมชนให้ความร่วมมือพัฒนาโรงเรียน อัตลักษณ์ เป็นผู้นำมารยาทดีมีน้ำใจ เอกลักษณ์ โรงเรียนด้วยรักและห่วงใย ใส่ใจเชิดชูปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารโรงเรียนร่วมจิตประสาท ท่านผอ.จันทิมารื่นสุข ปัจจุบันโรงเรียนร่วมจิตประสาท เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษา มีอาคารเรียน สามหลัง อาคารอเนกประสงค์ สี่หลัง และโรงอาหาร หนึ่งหลัง ต่อไปเป็นภาพบรรยากาศอาคารสถานที่บริเวณโรงเรียนร่วมจิตประสาทค่ะนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ โรงเรียนร่วมจิตประสาทนะคะ มีบรรยากาศนะคะ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนนะคะ ที่พร้อมต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนหรือห้องปฏิบัติการต่างๆ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ค่ะ ต่อมาค่ะ แหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนร่วมจิตประสาทนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเลี้ยงไก่ค่ะ กิจกรรมการเลี้ยงปลา กิจกรรมการเพาะเห็ด กิจกรรมการเกษตรนะคะ ซึ่งพอช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ที่เกิดขึ้นทำให้โรงเรียนเนี่ยไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ตามปกตินะคะ หน้าที่ค่ะที่ต้องทำก็คือคุณครูค่ะจะต้องมาดูแลนะคะ ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะคะ แล้วก็มีกิจกรรมต่อไปค่ะ กิจกรรมเลี้ยงแหน่แดงนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมการเลี้ยงไส้เดือนดินด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมและความภาคภูมิใจของโรงเรียนร่วมจิตประสาท
ผลงานจาก
โรงเรียนร่วมจิตประสาทนะคะ มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีค่าคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีค่าเฉลี่ยรวมสี่วิชาสูงกว่าระดับประเทศ ได้เป็นวิทยากรให้ความรู้ในหัวข้อ Seven Habits สร้างแรงบันดาลใจให้เป็นคนดีของสังคม แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง ได้เป็นวิทยากรในหัวข้อการพัฒนาดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตนักเรียน ตามแนววิถีชีวิตใหม่ โรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ กพด สังกัดสพฐ เขตภาคกลาง ท่านผอ.จันทิมารื่นสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนร่วมจิตประสาท ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับดีเยี่ยม ในการประกวดคัดเลือกผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่ดีเป็นเลิศ Best Practice การจัดกิจกรรม Active Learning ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประเภทผู้บริหาร นักเรียนได้รับรางวัลการเข้าประกวดการแข่งขัน ทักษะภาษาไทย กิจกรรมทักษะวิชาการ กิจกรรมแนวปฏิบัติที่ดีรายด้าน ในการประชุมวิชาการ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ในการประเมินประกันคุณภาพในสถานศึกษา โรงเรียนร่วมจิตประสาทได้จัดเตรียมเอกสารการประเมินไว้ทั้งสิ้น สี่ โต๊ะ ได้แก่ แฟ้มประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มาตรฐานการศึกษาระดับประถมศึกษา พร้อมทั้งเอกสารประกอบการประเมิน แฟ้มมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย แฟ้มการประเมินเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า โรงเรียนร่วมจิตประสาทขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาทุกท่าน ขอบคุณค่ะ